ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับแอฟริกาเองก็กำลังมีประเด็นที่มันน่าสนใจเกิดขึ้นนะครับล่าสุดที่แทนซาเนียก็มีสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเขาเองนั่นแหละครับที่สั่งให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ของชาวจีนทุกคนเลยครับต้องออกจากประเทศไปเลยที่มาที่ไปมันก็เริ่มจากเสียงร้องเรียนของพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นในตลาดคิโคพวกเขาอ่ะก็รู้สึกว่ากำลังโดนแข่งขันทางการค้าโดยที่ไม่เป็นธรรมจากพ่อค้าต่างชาติจนเรื่องนี้เนี่ยมันดังไปถึงขั้นที่ท่านประธานาธิบดีต้องลงนามในคำสั่งให้มีการสอบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วสิ่งที่เจอมันก็น่าตกใจครับเพราะว่ามันมีการทำผิดกฎหมายหลักๆสองอย่างอย่างแรกเลยก็คือพ่อค้าชาวจีนหลายๆคนเองก็ไปสวมสิทธิ์ครับไปใช้ชื่อคนท้องถิ่นไปจดทะเบียนแล้วก็ไปเปิดธุรกิจแบบผิดกฎหมายอย่างที่สองเลยก็คือพวกเขาอ่ะใช้วีซ่าธุรกิจหรือแม้กระทั่งวีซ่าท่องเที่ยวบินเข้ามาแล้วก็มาผูกขาดอุตสาหกรรมหลายประเภทผ่านการค้าปลีกทั้งๆที่รัฐบาลแทนซาเนียนะครับเขาเคยออกมาเตือนหลายครั้งแล้วนะครับว่าธุรกิจการค้าขนาดย่อมซึ่งก็รวมไปถึงการค้าปลีกอีกด้วยนี่นะครับเขาก็จะเก็บเอาไว้สำหรับพลเมืองท้องถิ่นเท่านั้นแต่ถึงกระนั้นก็ตามพ่อค้าชาวจีนเหล่านี้เองก็ยังคงลักลอบทำธุรกิจต่อไปส่งผลให้หลายคนนั้นถูกขับไล่ออกจากประเทศไปแล้วครับตอนนี้ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเขาก็กำลังขยายผลไปตรวจสอบบรรดาพ่อค้าต่างชาติในตลาดคาราโคซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เขาอนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำการค้าส่งได้เท่านั้นห้ามปลีกเด็ดขาดเรื่องนี้นะครับมันถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างแอฟริกากับจีนจากที่ครั้งหนึ่งครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือพกจเนี่ยเคยเข้ามาสร้างอิทธิพลในแอฟริกาผ่านโครงการช่วยเหลือโครงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆแต่มาตอนนี้เนี่ยพวกเขากลับต้องเผชิญกับความกังขาและการตีตัวออกห่างที่เพิ่มมากขึ้นจากบรรดาชาติแอฟริกานะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการค้าเท่านั้นครับท่านผู้ชมมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่หนักกว่านั้นเมื่อเร็วนี้เนี่ยในศาลแอฟริกาใต้ก็ได้ตัดสินจำคุกชาวจีนเจ็ดคนคนละยี่สิบปีฐานบังคับใช้แรงงานชาวมาลาวีกว่าเก้าสิบคนให้ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งในเมืองโจฮันเนสเบิร์กภายใต้สภาพแวดล้อมที่โอ้โหค่อนข้างจะไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับแล้วก็จ่ายค่าจ้างที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินเลยทีเดียวรายงานเหล่านี้มันก็ถูกตรวจพบระหว่างที่ตำรวจครับบุกเข้าไปตรวจค้นโรงงานเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า โรงงานแห่งนี้เนี่ยใช้ชื่อว่า Beautiful City ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุบุซับในสำหรับผ้านวมขนเป็ดนะครับและในช่วงระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า โรงงานนี้ก็ได้จ้างชาวมาลาวีที่ไม่มีเอกสารอนุญาตถึง เก้าสิบเอ็ด คนซึ่งในจำนวนนี้ก็มีเยาวชนอายุระหว่าง สิบสี่ ปีถึง สิบหก ปี รวมอยู่ด้วยถึง สิบหก คนเลยนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับแรงงานเหล่านี้เนี่ยพวกเขาถูกบังคับให้ทำงานหนักหลายชั่วโมงต่อวันทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์ครับแล้วก็ถูกกักขังบริเวณให้อยู่แต่ในโรงงานเท่านั้นชาวจีนกลุ่มนี้เนี่ยก็เลยถูกตั้งข้อหาไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นค้ามนุษย์บ้างละบังคับใช้แรงงานทาสบ้างละจัดการสภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัยบ้างแล้วก็ให้ที่พักพิงแก่ผู้อพยพผิดกฎหมายในแอฟริกาใต้ครับสิ่งที่เคยถูกเรียกว่าถนนสายมิตรภาพนะครับตอนนี้เนี่ยก็กำลังถูกมองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับว่ามันเป็นถนนแห่งการตื่นรู้ทั่วทั้งแอฟริกาเลยทีเดียวความไม่พอใจต่อธุรกิจจีนก็กำลังขยายวงกว้างขึ้นในเคนยาเองมันก็มีกรณีพิพาทในเรื่องของไชน่าสแควร์ครับได้จุดประกายในเรื่องของข้อร้องเรียนที่ว่าผู้ค้าปลีกชาวจีนเนี่ยกำลังทุ่มตลาดด้วยการขายสินค้าราคาถูกตัดหน้าซึ่งมันก็ได้สร้างความเสียหายให้กับธุรกิจขนาดเล็กในท้องถิ่นในด้านของกระทรวงพาณิชย์บ้านเขาเองก็ถึงกับออกมาขู่เลยครับว่าจะขับไล่ผู้ค้าต่างชาติเหล่านี้ออกไปโดยกระตุ้นให้พวกเขาเนี่ยหันไปเน้นภาคการผลิตแทนที่จะมาแย่งทำการค้าปลีกกับชาวบ้านส่วนที่ในนามิเบียครับบริษัทจีนเองก็ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมแสวงหาผลประโยชน์อย่างหนักมีการจ้างแรงงานจีนมากเกินไปทำให้โอกาสการจ้างงานในท้องถิ่นนั้นก็ลดน้อยลงไปด้วยแถมยังไม่ปฏิบัติตามกฎหมายภาษีและแรงงานอีกด้วยเรื่องนี้ครับมันก็บานปลายไปจนถึงมีการข่มขู่เลยนะครับว่าจะสั่งปิดหรือว่าทำลายสถานประกอบการของธุรกิจจีนเหล่านี้เลยทีเดียวเรื่องสินค้าที่คุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็ปัญหาการบริหารจัดการภายในองค์กรของจีนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในซิมบับเวคำว่าเต็งตองตอนนี้ครับกลายเป็นคำที่ใช้เรียกแทนสินค้าอุปโภคบริโภคคุณภาพต่ำจากจีนไปแล้วบริษัทเหมืองแร่แล้วก็โรงงานของจีนบางแห่งนั้นต้องเผชิญกับการประท้วงและความรุนแรงจากปัญหาในเรื่องของสัญญาจ้างที่ไม่ชัดเจนสภาพการทำงานที่ย่ำแย่และการละเมิดกฎหมายสิ่งแวดล้อมในแองโกลาและสาธารณรัฐแอฟริกากลางประชาชนในพื้นที่นั้นถึงกับต้องไปบุกทำลายร้านค้าแล้วก็เหมืองแร่ของจีนเพื่อประท้วงพฤติกรรมการผูกขาดและการขูดรีดแรงงานโดยบริษัทจีนเหตุการณ์เหล่านี้ครับมันก็ได้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าชาติต่างๆในแอฟริกาเองก็กำลังตื่นตัวมากขึ้นเกี่ยวกับปัญหาการทะลวงตลาดที่มากเกินไปของจีนและการแข่งขันที่ไร้การควบคุมซึ่งมันก็ได้สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นและก่อให้เกิดความไม่มั่นคงทางสังคมตอนนี้ครับกลยุทธ์การแข่งขันด้วยการตัดราคาของจีนเองก็กำลังถูกเพ่งเล็งอย่างหนักเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแบรนด์รถยนต์จากตลาดของจีนที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยโด่งดังมากในแอฟริกาเพราะราคามันถูกตอนนี้เนี่ยก็ต่างกำลังสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดไปเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าคุณภาพเองมันก็ ค่อนข้างจะสมราคาครับการซ่อมแซมมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากและยังมีกฎระเบียบของตลาดที่เข้มงวดขึ้นอีกด้วยแอฟริกาเองก็กำลังจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังธุรกิจจีนว่าคุณเข้ามาในตลาดได้นะแต่คุณน่ะจะทำแบบสเปะสปะมักง่ายไม่ได้มันมีทั้งรถจักรยานยนต์จากอินเดียแล้วก็จากจีนที่เข้ามาในตลาดแอฟริกาครับแต่สุดท้ายเนี่ยรถจีนก็ล้มเหลวและถูกรถอินเดียแซงหน้าไปซะอย่างนั้นแหละเหตุผลก็คือคุณภาพที่ค่อนข้างแตกต่างกันครับอย่างเช่นไฟเลี้ยวแล้วก็บางคนราคาถูกที่แตกหักง่ายเมื่อโดนรังสี ยู วี จัดๆมันก็เป็นปัญหาเดียวกับที่เคยเห็นในเวียดนามกับรถจักรยานยนต์ญี่ปุ่นในยุคก่อนๆนั่นแหละครับที่คุณภาพเนี่ยก็ไม่ได้ดีพลาสติกก็เปราะแล้วแตกง่ายไม่มีใครหรอกครับอยากได้ของแบบนั้นใช่ไหมครับต่อให้ของอ่ะมันจะถูกแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าซื้อมาแล้วมันกองกองแกงๆอ่ะคนก็ไม่อยากจะซื้อกันใช่ไหมครับนั่นก็คือเหตุผลที่รถจักรยานยนต์ของอินเดียนั้นประสบความสำเร็จมากกว่าในตลาดถึงกับมีชาวเน็ตคนหนึ่งนะครับได้ออกมาแฉเลยครับว่านี่เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะเมื่อก่อนน่ะพวกเขาเองก็เคยทำงานชุบเคลือบชิ้นส่วนให้กับบริษัทจักรยานยนต์ในท้องถิ่นในช่วงยุค เก้าสิบ ตอนที่รถสองล้อของจีนน่ะเริ่มเข้ามาฮิตใหม่ๆการชุบนิกเกิลก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีและชุบโครเมียมอีก สิบ นาทีซึ่งก็ยังถือว่าเป็นมาตรฐานอยู่นะครับแต่พอนานวันเข้าไปแล้วแล้วก็การชุบนิกเกิลนั้นมันก็กลับลดเวลาลงเหลือเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นส่วนการชุบโครเมียมมันก็มักจะทำกันแบบลวกๆบางครั้งก็ใช้เวลาไม่ถึงนาทีเลยด้วยซ้ำเถ้าแก่เองก็ยังพูดติดตลกด้วยนะครับว่ากว่าชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ยมันจะส่งไปต่างประเทศสารเคลือบก็คงจะขึ้นสนิมแล้วก็หลุดออกไปหมดแล้วในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาครับจีนก็ได้ขยายอิทธิพลไปทั่วแอฟริกาผ่านโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางโดยลงทุนในทุกสิ่งตั้งแต่ทางรถไฟไปจนถึงโรงไฟฟ้าผูกมัดประเทศในแอฟริกาด้วยเงินกู้ก้อนโตและโครงสร้างพื้นฐานจีนเองก็ได้ลงทุนไปแล้วกว่า สี่แสนล้านดอลลาร์ในแอฟริกาครับส่วนใหญ่ก็ผ่านการให้กู้ยืมและการจัดเงินทุนสำหรับโครงการแอฟริกานะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ครอบครองทรัพยากรที่จำเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเธียมโคบอลต์แล้วก็แร่หายากอย่าง rare earth นะครับซึ่งมันก็จะมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมพลังงานและการป้องกันประเทศทั่วโลกและด้วยการผ่านโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางพื้นฐานเหล่านี้นะครับจีนก็เลยสามารถเข้าควบคุมเส้นทางการขนส่งทรัพยากรเหล่านี้ด้วยเพื่อเพิ่มอิทธิพลของตนเองจีนก็ยังได้ใช้การให้ความช่วยเหลือแล้วก็โครงการโครงสร้างพื้นฐานเพื่อแลกกับการสนับสนุนคะแนนเสียงในองค์กรระหว่างประเทศอย่างสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นั่นแหละครับทำให้จีนเองก็มีความได้เปรียบในทางการทูตในทางเศรษฐกิจและสินค้าราคาถูกและเงินกู้ก้อนโตของจีนมันก็ได้ทำให้บางประเทศในแอฟริกาครับต้องพึ่งพาจีนลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกจนนำไปสู่สิ่งที่บางคนนะครับก็เรียกกันเลยครับว่ากับดักหนี้เพราะอัตราดอกเบี้ยมันสูงลิบลิ่วครับแถมเงื่อนไขก็ยังเข้มงวดอีกด้วยอย่างเช่นในโครงการรถไฟฟ้ามาตรฐานมอมบาซา ไนโรบีของเคนยามันก็ได้ทิ้งหนี้สินมหาศาลไว้ให้กับรัฐบาลเลยครับโครงการส่วนใหญ่เหล่านี้ก็ได้ดำเนินการไปโดยบริษัทจีนซึ่งก็มักจะจำกัดโอกาสการจ้างงานในท้องถิ่นแม้ว่าพวกเขานะครับจะเคยบอกว่าจะสามารถสร้างงานให้ได้ก็ตามและยิ่งไปกว่านั้นแล้วก็ตามสัญญาก็มักจะคลุมเครือไม่ชัดเจนครับอันนี้แหละครับที่มันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับปัญหาการคอร์รัปชันอย่างที่มันเกิดขึ้นในแทนซาเนียนี่แหละครับแล้วก็ไนจีเรียสองสถานที่แห่งนี้ครับเรียกได้ว่าความโปร่งใสนั้นถือเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวหลายโครงการนั้นยังให้ผลตอบแทนที่ต่ำมากไม่ว่าจะเป็นวิกฤตหนี้ค่าไฟของแซมเบียที่โครงการต่างๆนั้นก็ไม่สามารถสร้างรายได้เพียงพอที่จะนำไปชำระคืนเงินกู้ก้อนยักษ์ได้และเมื่อโครงการหนี้สินเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับพฤติกรรมการทุจริตแล้วก็กรณีการขูดรีดประโยชน์ของจีนมันยังคงผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับอิทธิพลของจีนแอฟริกาเองก็กำลังเสื่อมถอยลงไปและประเทศในแอฟริกาเองก็กำลังตีตัวออกห่างจากจีนครับในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้เองสหรัฐอเมริกาก็กำลังปรับกลยุทธ์ของตนโดยหวนกลับคืนสู่แอฟริกาอย่างรวดเร็วพร้อมด้วยจุดยืนที่ชัดเจนและแข็งแกร่งเพื่อที่จะได้มาคานอำนาจโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนและนี่นะครับมันเป็นอะไรที่มากกว่าการแข่งขันทางเศรษฐกิจแล้วนะครับแต่มันคือการต่อสู้เชิงกลยุทธ์เพื่อแย่งชิงอิทธิพลในระดับโลกเลยทีเดียวสถิติล่าสุดจากองค์กรระหว่างประเทศแสดงให้เห็นนะครับว่าการลงทุนของรัฐในแอฟริกามันได้พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงสองปีที่ผ่านมาและแซงหน้าจีนเป็นครั้งแรกนะครับสื่อต่างประเทศนะครับเขาก็วิเคราะห์กันว่านี่เนี่ยมันคือการโต้กลับโดยตรงจากโลกเสรีต่อกลยุทธ์การขยายอิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์จีนการลงทุนของสหรัฐครับก็มุ่งพุ่งเป้าไปที่ภาคส่วนสำคัญสำคัญเลยนะครับซึ่งก็รวมไปถึงการสร้างห่วงโซ่อุปทานสำหรับแร่ธาตุที่จำเป็นขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นลิเธียมโคบอลต์แล้วก็แร่หายากพลังงานสีเขียวเครือข่ายไฟฟ้าที่ยั่งยืนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลศูนย์ข้อมูล Data Center นะครับระบบสาธารณสุขแล้วก็การยกระดับการคมนาคมขนส่งสหรัฐครับไม่ได้เพียงแต่ให้ความช่วยเหลืออีกต่อไปนะครับแต่กำลังเข้ามาปรับเปลี่ยนโครงสร้างห่วงโซ่อุตสาหกรรมของแอฟริกาเพื่อช่วยให้ประเทศในแอฟริกาครับหลุดพ้นจากการพึ่งพาของพคจหนึ่งในการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ที่แบบว่าสำคัญที่สุดของสหรัฐเลยก็คือโครงการระเบียงโลบิโตสื่อตะวันตกเองก็ขนานนามนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานในแอฟริกาที่มีนัยสำคัญทางยุทธศาสตร์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐเลยครับว่าแต่ทำไมโครงการเหล่านี้เนี่ยถึงทำให้พคจเขาต้องกังวลล่ะเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่ามันดันไปเชื่อมต่อประเทศแองโกลาแซมเบียและสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกซึ่งก็ครอบคลุมพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งสำรองโคบอลต์แล้วก็ทองแดงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่คือเส้นทางขนส่งแร่สำคัญที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนพยายามจะเข้าควบคุมมาอย่างยาวนานแล้วครับสหรัฐเองก็ประกาศชัดเจนเลยครับว่านี่เนี่ยมันคือความพยายามนะที่จะทำลายห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุที่จีนครอบงำอยู่สหรัฐครับไม่ได้ให้แค่เงินทุนเท่านั้นนะครับแต่ยังได้ จับมือเป็นพันธมิตรกับสหภาพยุโรปธนาคารโลกญี่ปุ่นแล้วก็ธนาคารเพื่อการพัฒนาแอฟริกาเพื่อสร้างโมเดลความร่วมมือระหว่างประเทศที่โปร่งใสและปลอดหนี้ซึ่งมันก็เป็นการท้าทายแนวทางการลงทุนที่เน้นการก่อหนี้ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยตรงเลยครับเจ้าหน้าที่สหรัฐเองก็ได้กล่าวอย่างเปิดเผยเลยนะครับว่าระเบียงโลบิโตเนี่ยมันคือบทพิสูจน์ของความเป็นหุ้นส่วนที่เสรีและเป็นประชาธิปไตยเป็นพยานหลักฐานของการต่อสู้กับกลยุทธ์การปิดล้อมของจีนและนี่นะครับมันจึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของระยะที่แบบว่าเข้มข้นขึ้นของการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีนในแอฟริกาเลยครับซึ่งมันก็ค่อนข้างแตกต่างจากโมเดลของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่เต็มไปด้วยสัญญาที่คลุมเครือเงื่อนไขหนี้สินที่พอกพูนและข้อพิพาทด้านแรงงานสหรัฐเองครับกำลังมุ่งเน้นไปที่กติกาความโปร่งใสและความรับผิดชอบเพื่อสร้างความไว้วางใจให้กับประเทศในแอฟริกาขึ้นมาใหม่สหรัฐนะครับสัญญาว่าจะไม่สร้างกับดักหนี้ด้วยเงินกู้ดอกเบี้ยสูงๆแล้วก็จะเน้นการให้ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนการระดมทุนระหว่างประเทศและเงินบริจาคซึ่งมันก็จะช่วยหลีกเลี่ยงการก่อหนี้สินจำนวนมหาศาลของรัฐบาลนั่นเองครับเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมไอเดียนี้มันก็ work ดีเหมือนกันนะครับสหรัฐเองยังรับประกันนะครับว่าสัญญาการไหลเวียนของเงินทุนทั้งหมดนั้นมันจะสามารถเข้าถึงได้โดยสาธารณะและสอดคล้องกับมาตรฐานการต่อต้านการคอร์รัปชันระหว่างประเทศซึ่งมันก็จะตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเลยนะครับกับโมเดลของพคจ.นอกจากนี้โครงการต่างๆยังต้องยึดมั่นในหลักการด้านแรงงานสิทธิมนุษยชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมอีกด้วยประเทศอย่างแอฟริกาใต้แล้วก็แซมเบียครับก็ได้ออกมาแสดงการสนับสนุนมาตรฐานของสหรัฐแล้วก็สหรัฐครับก็ยังให้คำมั่นนะครับว่าจะให้ความสำคัญกับการจ้างงานคนงานและธุรกิจในท้องถิ่นเป็นอันดับแรกและแทนที่จะขนแรงงานจีนเข้ามาเป็นจำนวนมหาศาลเหมือนกับที่เห็นในโครงการที่จีนดำเนินการอยู่นะครับซึ่งก็มาแย่งงานคนในพื้นที่มาตรฐานเหล่านี้เนี่ยมันก็จะได้เสนอรูปแบบความร่วมมือที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงให้กับชาติแอฟริกาเป็นรูปแบบที่ตัดกันอย่างชัดเจนกับโครงการริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับตอนนี้หลายประเทศเองก็กำลังประเมินความสัมพันธ์ของตนกับพคจ.ใหม่จริงๆแล้วนะครับการกลับมาของสหรัฐในแอฟริกาครั้งนี้มันก็เลยไม่ใช่การเคลื่อนไหวโดยลำพังครับแต่เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์จากหลายชาติเลยทีเดียวประเทศที่กำลังร่วมกันเพื่อต่อต้านอิทธิพลของจีนในแอฟริกานั้นรวมถึงสหภาพยุโรปญี่ปุ่นอินเดียเกาหลีใต้แคนาดาและออสเตรเลียโดยสหภาพยุโรปก็ลงทุนอย่างหนักในพลังงานสีเขียวและก็โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลในขณะที่ญี่ปุ่นเองก็ตั้งเป้าหมายที่จะมาแทนที่บริษัทจีนในภาคส่วนท่าเรือและพลังงานอินเดียเองก็กำลังเข้าสู่ภาคการผลิตของแอฟริกาและเกาหลีใต้ก็เข้ามามีส่วนร่วมในการแปรรูปและพัฒนาส่วนอุตสาหกรรมส่วนแคนาดาและออสเตรเลียเองก็กำลังร่วมมือกันในเรื่องของแร่ธาตุสำคัญเพื่อที่จะ จัดการครอบงำห่วงโซ่อุปทานแร่หายากของจีนนั่นเองครับความพยายามจากหลายชาตินี้ก็ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าแนวเศรษฐกิจต่อต้านหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางขึ้นมาครับทำให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเองรักษาตำแหน่งผู้นำด้วยโมเดลที่เน้นการก่อหนี้ได้ยากขึ้นนั่นเองครับในขณะที่ความน่าเชื่อถือของจีนในแอฟริกาลดลงอย่างต่อเนื่องสหรัฐนั้นก็ได้เร่งหน้าโดยนำเสนอทางเลือกที่โปร่งใสเป็นมาตรฐานและเป็นสากลมาแทนที่โครงการริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหัวใจหลักของการแข่งขันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจหรอกนะครับแต่มันคือการต่อสู้ระยะยาวเพื่อระเบียบโลกเรียกได้ว่าการกลับมาของสหรัฐในแอฟริกานั้นก็ถือเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงจุดสิ้นสุดของการครอบงำของจีนในทวีปนี้และเมื่อต้องเผชิญกับการที่ชาติแอฟริกาครับพวกเขาตื่นตัวหรือตื่นรู้คือรู้ทันในเรื่องของกับดักหนี้และการแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางทางพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองก็ได้เริ่มเสนอการบรรเทาหนี้ให้แล้วครับเพื่อพยายามจะซื้อใจกลับมาด้วยไมตรีจิตในขณะที่ยังคงใช้แรงกดดันเชิงกลยุทธ์ควบคู่กันไปอย่างไรก็ตามครับการผ่อนปลนเพียงผิวเผินนี้มันก็ไม่สามารถปกปิดประสบการณ์ในอดีตที่เจ็บปวดจากชาวแอฟริกาได้ครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าพวกเขาก็ระแวดระวังมากขึ้นแล้วครับพวกเขาอ่ะไม่หวั่นไหวไปกับมหาอำนาจต่างชาติได้ง่ายๆอีกต่อไปแล้วเมื่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงการจ้างงานและการจัดสรรทรัพยากรเนี่ยมันคือการตอกย้ำความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าว่าความร่วมมือระหว่างประเทศที่แท้จริงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การใช้หนี้สินและการควบคุมโครงการมาบังคับให้ผู้อื่นยอมจำนนครับแต่มันเป็นเรื่องของความโปร่งใสความเท่าเทียมและการพัฒนาที่ยั่งยืนโมเดลของสหรัฐที่มุ่งเน้นไปที่การจ้างงานในท้องถิ่นความโปร่งใสและผลตอบแทนในระยะยาวมันกำลังเสนอทางเลือกใหม่ให้กับแอฟริกามันเป็นโอกาสที่ชาติแอฟริกาจะได้กำหนดอนาคตของตนเองและหลุดพ้นจากกับดักหนี้สินการลดหนี้ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนมันอาจจะช่วยคลายความตึงเครียดที่ผิวเผินได้ชั่วคราวครับแต่มันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความมุ่งมั่นของแอฟริกาในการแสวงหาอธิปไตยและการพัฒนาที่แท้จริงได้อนาคตของแอฟริกานั้นมันก็จะถูกหล่อหลอมด้วยบทเรียนที่พวกเขานั่นแหละครับได้รับการตื่นรู้ของประชาชนผู้ซึ่งจะค่อยๆเข้าควบคุมชะตากรรมทางเศรษฐกิจของตนเองและโลกก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าสิ่งที่เรียกว่าความช่วยเหลือตามโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนั้นน่ะมันจะเป็นความร่วมมือจริงหรือเปล่าหรือมันคือการแสวงหาผลประโยชน์กันแน่นะขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วล่ะก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองไม่คิดเอาเปรียบใครนะครับก็ขอให้สมปรารถนาครับขอท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ